การตั้งค่านะครับ Quality Preset แบบ Quality Upscaling แบบ เอ เอ็ม ดี เอฟ เอส อาร์ สามจุดหนึ่งจุดห้า Upscaling Quality ก็เรียก Quality นะครับ ตามนี้ ลุยเลย อุ๊ย อู้
เฮ้ย
You're sick.
ดารัก ดา รัก
All of you.
แก ป่วย
Try and stop me.
ลองจะมาหยุด ฉัน
Keep me from Anora. But I'll save her.
แต่ฉันจะ ปกป้องเธอ
Protect her.
ปกป้องเธอ
From...
จาก
from you.
จากแก อือหือ
เฮ้ย
จึ๊กหนึ่งก่อน อุ้ยโห
โอ้โฮ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยฟัน ฟันข้างหลัง
อืม
ฟัน
อืม อืม
โอ้
อืม
เฮ้ย ๆ ๆ ตายเรียบร้อย
อืมอืม โอ้ย เฮ้ย โอ้โห โอ้ย
โอ๊ย
โอ้ย
โอ๊ย โอ๊ย
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวไปยัก
โอ๊ย
เฮ้ย โอ้ย
ไล่ทุบ ไล่ทุบ
โอ้ย
ไล่ทุบ
โอ้ย
ไม่ให้ไม่ให้
โอ้ย เฮ้ย เอ้ยเจ้า
แล้ว
เออ
โอ๊ย โอ๊ย แหม รอด โอ๊ย
เฮ้ย
เออฟันไม่โดน
จ้า จ้าโอ้ย เอ้ยจ้า
ย่อ
อ้าโอ้ย เฮ้ย เฮ้ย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 ไอ้
นี่แน่ นี่ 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 โอ๊ย โอ้โฮ ตัวแตก
เฮ้ยจ้าอืม
โอ้โฮ
อืมอืมอืมโอ้ยหมดคิดแค่เออโอ้ my god
เลือดหมดเปล่า เลือดหมดเปล่า
อ้า
มีแค่ลองมือดูเฉย ๆ โอ้โฮ กระเด็น โอ้
อืม เอ้ยเกือบมันเกือบแทงแล้วโอ้ย
เฮ้ยแข็งแล้วแข็ง <laughs> เออ
อืม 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 เฮ้ยโอ้โหหนึ่งดาบ เออ เออเออ อี อี
ฟัน นี่แน่นี่แน่โอ๊ยโอ๊ย
แทงเลย
โอ๊ย
อ้าว
โอ๊ย
อุ๊ย เฟสสองโอ้ยหนักกว่าเดิม
โอ๊ยโอ๊ย
โอ้
<chuckles>
เอ้ยจะจะมันจึก เอ้ยจะมันจึกโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย งำ งำโอ้ย
โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
งำ
วิ่งก่อนวิ่งก่อนแล้ว เอ้ยเอ้ยมีอะไรติดพื้น
โอ้ยอ่ะ อืมเออ เออ
ฟัน
อุ้ยโอ้ย
ตีตีมันตีมัน
แทง
เออเดี๋ยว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 
แทงแทง โอ้ยอ่ะ
โอ้ตายพอดี
ใช้ไม่ได้สักอย่างเอาใช้ได้แต่มาติดแดงสเต็งไม่ถึง
ของเต็มเหรอ ติดแดงดู
นี่อะไรวะเนี่ยเต็มเลยติดแดง
อันรีแพร์ต้องดูติดแดงอะไรติดแดงอันรีแพร์เปล่า
โฟกัสเพิ่มละจะอัพโฟกัสเพิ่มได้ยังไงอะถ้าอัพจากไอเนี่ยอ๋อนี่ไงโฟกัสไม่ได้อัพเลยถ้าอัพจะเก่งนี่ว่านี้ก็ใช้ฮิวได้เรื่อยๆอะถ้ามีโฟกัส
อัพอัพ ตายแค่รอบเดียวเอง
จริง ทำอะไรวะเสียง
This isn't a sewer anymore. It's a tomb.
อย่าบอกนะนี่ตัวร้ายอ่ะ
It wasn't your place, Saren, to make a deal with a prisoner. Nor perhaps my place to let you. But don't worry. He was never out of our sight.
Tell them, Saren, I honored our deal. And an hero deserves a hero's pardon.
ทำไมมีเสียงเข้ามาด้วย
<laughs>
Sacrament doesn't bargain with murderers. You're headed for hard labor at the Mountain Gate
เสียงเสียงอะไรอ๋อเสียงเราเห รอ
by order of the Madrigal.
เออนิดนึง
You shit-smiling bastard!
Hmm. And you? Well, I think we understand each other, Saren.
ปิดยังไง ต้องลดเสียง
You and I, we do what needs to be done.
ลด
เฮ้ยทำไมของกิ้งก็เสียงแปลกๆไปวะ
I want fifty years.
อ๋อต้องปรับเสียงในเกมให้มันเบาเนี่ย เอาไม่ได้ ปรับวอลลุ่ม
Off Lab and Rider ผ่านแล้ว นั่นก็ไม่เกี่ยวนะเนี่ย พอกลับมาเป็นฉากนี้ก็เสียงปกติ
แอดแอนไลเดอร์
อ้าว นี่มัน quest หลักนี่
ใช่ มันเป็นหลัก
เฮ้ย เสียงแมว เดี๋ยวบอกแล้วมาโผล่เมืองเลยอ่ะ
ใช่ เมือง
อ๋อ
เนี่ย ส Spoken น่ะ ผ่านยังไป Spoken เนี่ยผ่าน
ไหนอะผ่านยังไง
อ๋อ เนี่ยที่
อ๋อ สปูเก้นมันให้ลงไปในไอ้นั่นไง ดันเจียนอะ
ใช่ ๆ มัน มันน่าจะ
ต้อง
สิบ สูงสุด สิบ สิบ ชั้น
ไม่ แล้วต้องถึงสิบ พอสิบแล้วก็ผ่านเหรอ
ใช่ สิบ แล้วก็ผ่าน ชั้น สิบ มันจะมีบอส บอสใหญ่ตัว
กรีดเลือดยัง
ยัง ยัง
ไม่อะล่ะ
ลงไปแล้ว
บัว
มีตัว Tank มีตัว Tank
ฉากสวย ให้แบงค์แทง ส่วนเราเน้นจิ้มไก่ จิ้มไก่
โอ๊ย กระเด็น โอ้โฮ
อืม
ไป
ผมผมน่าจะแทงไม่ไหวนะ
<laughs> ตัว Tank ตายก่อน
พี่จะเอาเวลผมมอนตัวเวลยี่สิบมาตีกับคนเลเวลเลเวลเลเวลเจ็ดไม่ได้นะ
<laughs> <laughs> ได้สิพยายามแทงเยอะ
ไอ้พวกนี้ตีเราแทบไม่เข้าแล้วเนี่ย
ๆ Carry เยอะ ๆ Carry เยอะ
พี่จะบอกให้ผมเป็นตัวแท้งไง
ๆ เฮ้ย ตกใจ โอ้โฮ ตัวเบ้อเริ่มเลย
อย่า ชึก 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 ชึก
ใช่ ๆ หมดแรง นี่
โอ้โห งี้เติมเลือดสบายเลย ถ้ามีโฟกัสขนาดนี้
ปุ่ม Select ใช่ไหมแล้วเลือกเมนูได้นะ
นี่ขนาดหลอดยังไม่ยาวนะ
นี่กดปุ่ม Select เลือกเมนูได้ว่าเราจะเอา buff อะไรเข้าตัว
อ่ะ อะไร โคสแนป
กดปุ่ม Select ไงว่าเลือกว่าจะเอาอะไรเข้าตัว
เอ้ยแล้วมันมันอยู่ตลอดป่ะ
เลือดลดรัว ๆตลอดในด่านนี้เท่านั้น
ติงลงไปทางไหนวะ
เนี่ย ไต่ ไต่เชือกลงมา รูตรงนี้แหละ
นี่ไม่ใช่เหรอลิฟต์
ไม่ลิฟต์มันจะลงล่าง
เฮ้ย ติง
อ้าว ตายแล้วเหรอ มันชุบไม่ได้
ต้องกรีดเลือดใหม่เหรอ
ตายคือแพ้เลยเอาใหม่ๆ
ตายคือแพ้เลยเอาใหม่
ๆ ๆใช่ไม่ห้ามตาย
ต้องค่อยๆเดินละ
โอ้โฮ โอ๊ย หมด หมด Stamina ไม่พอ โอ๊ย ระเบิด หมดแรง
อื้อหือ โอ้โห เฮ้ย อ๋อ เดินในนี้สตามิน่าขึ้นเหนื่อยอ่ะ
อ๋อ น้ำเนี่ย
เออ
โอ้ได้เคียวด้วย
ทำไมตัวหนักอีกแล้ววะ โอ้ย โอ้ย
เฮ้ยติดอะไรอะ
อุ้ย
ติดอะไรอะ
โอ้ย อุ้ย
เออ
วิ่งแทบไม่ได้เลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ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 ผ่านแล้วไป
จวบ
complete complete
เรื่องอะไรดีวะ เดี๋ยวเดี๋ยว
คุณหมดแรง
ต้องค่อยๆสู้ ค่อยๆสู้
เฮ้ยเราทำไมรู้สึกเหมือนจนมุมไงไม่รู้อะ
ไม่
โดน
จนมุม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม่มีจนมุม นี่ไง
โอ้โหเยอะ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 นะนี่โดนยิงมันโดนยิงมัน
อืม
เจ็บเจ็บ
เออ สู้เราเหรอ สู้เราเหรอ
เฮ้ยอะไรน้ำม่วง
โอ้ย
น้ำฟ้าน้ำเขียว
ไม่โดนหรอก อืม
หมดแรงหมดแรงโอ้ยเสียบโดนเพื่อน
อืม อืม
ไหนนี่ด่านสามเองนะ
เออ ส่วนมากก็ตกตายอ่ะ หนักกว่า monster คือตก กูกินเนื้อไปแล้วเสียดายจัง
อ๋อมันรอ stamina เลยเฮ้ยแข็งแล้วนี่แรงเจอร์นี่มันแรงเจอร์เฮ้ยห้ามตายนะ
อ้อย
ข้างบนมีตัว
เฮ้ย มันกระโดดขึ้นเขามาเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย stamina หมด stamina ไม่พอใช้ โอ้ยหลายตัวเนี่ย หลังหลังตัวนึง เฮ้ยแก๊สแก๊สเผายัง โอ้ยอีกตัวที่
อืม มาดิ มาดิ เข้ามาเลย อืม
ไปลองตก
ทำไมตัวหนักได้วะ ของที่เก็บในตัวนี้ก็นับด้วยเหรอ ลองเอาโล่ทิ้งชิ้นหนึ่งนะ ตอนนี้หนักสองร้อยปุ๊บ ไม่เกี่ยว อ๋อ รู้แล้ว ถอดแหวนที่เป็นเพิ่ม equip ออก ก็เลยหนักเออ
อ๋อเป็นโหลด โอ้ยเยอะเลยนี่หว่า มัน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  มัน
นี่ไง
โอ้ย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 
เอ้ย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 
โอ้ย อย่าลืมกด select นะ buff ตัวเองอะ อะไรก็ได้เพิ่มเพิ่ม damage เพิ่มวิ่งเพิ่ม stamina stamina สำคัญสุด
Focus common แปลว่าอะไร อ๋อ รีเร็ว max focus เพิ่ม อ่ะ
ลืมลืม โอ้เกือบ ดีนะติดที่
เฮ้ย ทางไหน เออ
โอ้ย buff ไปยิงทีโคตรแรงที่สองร้อย วิ่งข้ามไหมวิ่ง เฮ้ยเฮ้ยอันนี้อันนี้อันนี้อันตรายอันนี้อันตราย
เฮ้ย
มันจะปั่นจะล่วง ผ่านแล้ว
แต่ตัวเราหนักไง เอาไหนบอกว่าสิบไง ไม่ถึงสิบนะ
ได้สิบ ต้องสิบสิ อันนี้มันคืออะไร
แล้วนี่ อันนี้เท่าไหร่
อันนี้ห้าเอง
เอ้ย
โอ้ยเลื้อยไปแล้ว
โอ้มี มีหนักกว่านี้อีกเหรอ
สูงสุดคือสิบ
โอ้ มันมาแล้ว อ้าว โดนจัดการแน่
ภาพยังสวยอ่ะ
ใช่ เอาแล้วมันหยิบเราไปแล้วอ่ะ
โดนแง่มแน่ ก่อน
เป็นสัญญาณที่นานมาแล้วอะไรสักอย่าง
เออแดงแจก
อ้าวทำไมมันปล่อยเราอ่ะ มันไม่มันไม่ใช่คนไม่ดีนี่
เปิดอีเปิด ถ้ามันขายของเราเฮ้ยไม่พออ่ะขาดห้ายิ่งมีเปล่า
กดขาย อะไรอ่ะ
เกมเขียวอ่ะเอาเกมเขียวมามอบให้มัน
อะไรเนี่ยต้องให้อะไรมันบ้างเนี่ย Iron Corpus ใช่ที่ติ่งเติมไว้เหรอ
ไม่ใช่อันที่ได้ที่เติมไว้
Iron Corpus คืออะไร
ขาดขาดห้าอันเอง
ครบแล้ว
มันจะได้เอาไว้รี stat ได้เวลาอัพ stat เพจหรือ
และ Echo Heal คืออะไร
อะไร ไม่รู้สิไม่ไม่รู้เหมือนกันไม่ฮิวเหรอไปฮิวตอนไหน
Ancient Power Refill Heal True Trust อันนี้ไม่มีผลกับโลกนอกเหรอ มีแค่ในนี้เหรอ
น่าจะมีแค่ในนี้
แล้วอยู่ตลอดไปไหม
อยู่ตลอดแต่น้ำยาเคลือบยิ่งต้องใช้ ผมเคลือบอาวุธ
หนึ่งกุญแจหนึ่งล็อก
ธนูเคลือบไม่ได้
เฮ้ย กลายเป็น fast แล้วอ่ะพอ
อ้าวแล้วมันปาจากอะไรอะ
เฮ้ย
เฮ้ยอาวุธอะถืออะไรอะไปถือไอ้นี่นี่หว่า
ถือหอกอยู่
อ๋อหอกน้ำแข็งเหรอได้จากไหนอะ
เฮ้ย อะไรอะไรกัด
เฮ้ยระวังโดนหนีบ โดนหนีบโดนหนีบโดนหนีบ
โอ้ย
ยิงก่อน ที่โกงอ่ะ ยิงไกลได้เปรียบ เฮ้ยต้องระวัง
แข็งแกร่งอ่ะเราอ่ะ เราแข็งแกร่งแล้วอ่ะดิ
แข็งก็ดี
อุ้ย เกือบไม่ขึ้น
โอ้ยเสียวเสียวตก โอ้ยเกือบเกือบเกือบเอ้ยอย่าโดนวืดดิเดี๋ยว นี่ นี่แน่ยิงขึ้นบนยิงขึ้นบน
โหติ่งลูกกิ้งกันโล่แล้ววิ่งได้แล้วอ่ะ ดูดิ
เออทำไมเป็นงั้นอ่ะเป็นเพราะไอ้นี่เปล่า
มันเร็วอ่ะมันฟาสอ่ะ
ครับ โอ้ปาดโคตรดีอ่ะถือโล่แล้วก็วิ่งเท่
น้ำหนักมันน้อย เฮ้ย ติง
เอาอะไรอ่ะ <laughs> ตายเฉย
ถือโล่แล้วกระโดดไม่ได้ ก็คิดว่ากดโล่แล้วกระโดดก็ไปเกาะเหมือนเดิม
ใช่
ทำไมมันไม่มีให้เลือกอันนี้วะ ไอ้ Transformer ทำไมมันกลายเป็นบังคับเป็น ซี เอ็น เอ็น วะ อ๋อ เพราะว่าใช้ เอ เอ็ม ดี เอ เอฟ อาร์ สามจุดหนึ่งจุดห้า ถ้า ดี แอล เอส เอส อ่ะ จะ จะเปิด Transformer ได้ อย่างนี้ นี่ ดี แอล เอส เอส ก็สวยนะ ละมุนนุ่มใช่ ดี แอล เอส เอส เท่ากับว่าเมื่อกี้ใช้เป็น เอ เอ็ม ดี เอ เอฟ เอส อาร์ ตั้งเป็น ดี แอล เอส เอส ไว้แล้วกันตอนจบ โอเค ดูสินค้ากันเถอะนะ สำหรับ ซี พี ยู และ Mainboard ครับ ซี พี ยู แปด Core สิบหก Thread สำหรับ Ryzen เจ็ด ห้าพันเจ็ดร้อย เอ็กซ์ สาม ดี บอร์ดคือ ASRock บี ห้าห้าศูนย์ Steel Legend ครับ BIOS พี สามจุดเก้าศูนย์ ดี ดี อาร์ สี่ ใส่ไปทั้งหมด ห้าสิบหก กิกนะครับ ทั้ง สี่ แถว กราฟิก อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์แปดศูนย์ ครับ ใบนี้ ใบที่ test บ่อยๆ ไป shutdown ดูสินค้ากันนะ อุณหภูมิดีทำงานดีเลย ผมใช้เป็น sink หกท่อทองแดงกับพัดลมหนึ่งตัวนะครับ ถ้าใคร sink ใหญ่กว่านี้ หรือว่าเป็นชุดน้ำก็จะยิ่งได้อุณหภูมิดีกว่านี้นะครับ ถอดการ์ดจอก่อนเนอะ ใบนี้บอกเลยสวยและดีมาก test บ่อย อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์แปดศูนย์ สิบ กิก Galax Series Gaming Series test บ่อยแล้ว ไว้นี่ก่อน แกะเมนบอร์ด แกะ ซี พี ยู ก่อน ดู ซี พี ยู ก่อนเลย ซี พี ยู ก็ test ไปแล้วนะครับ เอามา test อีกแล้วก็ให้ดูอีก เอาไปซูมกันเถอะนะ นี่ครับ สวยเลย ใช้งานดี ดูขากัน สวยเลย อ่า แล้วใส่กล่องไว้นะ นี่ แข็งแรง ใครสนใจน้องตัวนี้ทักได้เลยครับ เก็บไปนี่ก่อน จากนั้นก็มาดูเมนบอร์ดกัน test ให้เรียบร้อยแล้ว ใบนี้ไม่มีเสานะ มันไม่มีเสามา แต่ว่ามันมีการ์ด Wi-Fi มานะครับ นี่แบบนี้ แต่เสาไม่มีมา ต่อไฟเพิ่ม ซี พี ยู ได้ แปดบวกสี่ pin นะครับ ตรงนี้ แรมเป็น ดี ดี อาร์ สี่ เนาะ แกะออก เก็บ Storage เรียบร้อยครับ ช่อง เอ็ม ดอท ทู ก็เช็คให้แล้วครับ งั้นแกะออกมาก่อนดีกว่า แล้วก็ใส่กลับเข้าไป สวยเลย ฝาหลังติดมากับตัวเมนบอร์ดนะ ไม่มีกล่อง ใครสนใจทั้งคู่ก็จัดเซตนี้ได้ครับ ไปเราไปซูมกัน เอ๊ะ ซูมการ์ดจอก่อนแล้วมาซูมเมนบอร์ดนะ แต่การ์ดจอก็ test หลายรอบแล้วล่ะ อ่ะ ดูการ์ดจอนิดนึง ผ่านๆตาแล้วกัน ปึ๊บ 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 หลายคลิปแล้ว ใบนี้ ใบให้เป็นใบเก่ง ตอนนี้ชอบมากเลย Serial Number เอากลับหัว Serial Number นี้ครับ ไปเก็บ ต่อไปเมนบอร์ดนะ สวยเลย จริงๆนี่ก็หลายคลิปละ สวยเลยจ้า งดงาม มีใบเดียว นี่เลขตรงนี้นะครับ สี่เก้าสองสี่เก้า ตรงนี้มี debug ให้ดูเป็นตัวเลขเนาะ โค้ด โค้ดหาได้บน Google ครับ หนึ่ง สอง แชะ งามๆเลย นี่การ์ด Wi-Fi มันเชื่อมมากับเสาเนี่ยแหละ หมดแล้ว เสร็จ คาน เป็นเสร็จสิ้นสมบูรณ์ ไว้นี่ ขอบคุณที่รับชมมากครับ เดี๋ยวจะนำขึ้นเว็บไซต์ของทาง Gling-Computer นะครับ ส่วนใครอยากได้ราคาพิเศษ ทักแชทมาที่เพจ Facebook ของ Gling-Computer นำรุ่นที่อยากได้หรือสินค้าที่อยากได้จากบนเว็บแชทหาผมครับ คลิปนี้สวัสดีจ้ะ
ที่ Gling-Computer คุณจะได้พบกับสินค้าในราคาที่คุ้มค่า บริการที่ใส่ใจเป็นพิเศษ